สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ แกะกล่องนะครับ หรือว่าแกะถุงนะครับ สินค้าที่สั่งมานะครับ เป็นเบาะจักรยานนะครับ เป็นของแบรนด์ WEST BIKING นะครับ ก็เป็นของจีนนั่นแหละนะครับ WEST BIKING ก็มีราคาประมาณ สามร้อย เศษๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นักนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือไอ้เบาะเนี้ยนะครับ มันมีลักษณะที่ผมรู้สึกว่ามันคล้ายนะครับกับเบาะยี่ห้อดังๆของ Bontrager อ่าต้องบอกแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ว่ามันมีลักษณะรูปทรงเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่อาจจะแตกต่างตรงที่พื้นผิวนะครับ แล้วก็วัสดุนั่นเองนะครับ ถ้าอาจจะไปเปรียบของ Bontrager นะผมว่าคงจะเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากวัสดุนะน่าจะแตกต่างกันนะครับ เพราะอันนี้มันก็ราคาแค่หลักร้อยนะครับ ส่วนของ Bontrager ถ้าเกิดของแท้จริงๆเนี่ยราคาเขาหลักพันขึ้นอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกัน นี่นะครับ นี่ มาแล้วนะครับ นี่ได้อะไรมาเอ่ย อ๋อ เป็นคูปองนะ ของ Lazada ที่เขา ได้เงินคืนมา ยี่สิบสอง บาทนะครับ โอเค ก็ นี่ครับ เขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ใส่ถุงมาก็โอเคอยู่นะครับ ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวลองมาแกะดูกันอีกข้างในอีกชั้นหนึ่ง แวบ นี่เลยนะครับ อืม ก็วัสดุก็ใช้ได้เลยนะครับ จากการที่กดกดดู อืม ถือว่าไม่นุ่มและไม่แข็งจนเกินไปนะครับ แต่ที่แตกต่างกับ Bontrager ที่ผมบอกนะครับ ก็คือ นี่ครับ นี่ พื้นผิวของมันนะครับ นี่จะมีรอยนะครับ เขาเคลมว่าเอาไว้สำหรับกันลื่นนะครับ แล้วก็ทำให้มีการระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ สังเกตดีๆนะฮะ มันจะมีเอ่อเป็นเหมือนจุด นะครับ texture ของมันนะครับ สังเกตไหมฮะ มันจะเป็นปุ่มๆ เป็นหลุมๆ เล็กๆเล็กๆนะครับ ที่ลองดูนะครับ จากในเว็บที่เขาขายเนี่ย เขาจะมีอยู่สองสีนะครับ ก็มีสีดำล้วนกับมีสีม่วงกับสีดำอีกแบบหนึ่งนะครับ เบาะรุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีซิทโบหรือมีก้นที่ใหญ่นะครับ ก็แนะนำนะครับ ขนาดของความกว้างนะครับ เขาบอกว่าความกว้างนะครับ ของเบาะอันนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ กับความยาวก็ประมาณ สามร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้า ถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน สังเกตข้างหลังนะครับ นี่มันจะมีที่สำหรับต่อไฟด้วยนะ ผมลองมาดูในเว็บของ West Biking แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขามีไฟที่สามารถเสียบตรงนี้ปุ๊บต่อเข้าไปได้ครับ ราคาไม่แพงไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ เก้าสิบ กว่าบาทนี่แหละนะครับหรือว่าจะสั่งถ้าเกิดเบาะนี้ใช้ดีนะ ผมจะสั่งไฟมาติดด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้สั่งมานะนะครับโอเคนะครับ ลองดูข้างในซิงานเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง แน่นหนาดีหรือเปล่าเนาะ อืมใช้ได้เลยนะนะครับ ผมเนี่ยซื้อเบาะมาหลายอันละนะครับ ยังไม่เคยเจอเนื้อคู่ที่ถูกใจเลย เดี๋ยวก็จะลองเจ้าตัวนี้ไปลองอลองปั่นดูนะ นะครับ เพราะว่าประทับใจที่ว่าเออมันทรงเลยแบบว่าเหมือน Bontrager เลย แต่ว่าราคามันมันไม่ใช่เลยนะครับ ราคามันถูกมากๆเลยนะครับ มาสามร้อยกว่าๆนั่นเอง นะครับ ฝากกดไลค์กด share นะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าถ้าเกิดรอบหน้าเนี่ยมีอุปกรณ์หรือสินค้าอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับจักรยานหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทั่วไปเนี่ย ผมก็จะนำมารีวิวนะครับ ให้ทุกคนได้ทราบกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับอ่ะอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ เจ้าตัวสินค้าตัวนี้นะครับ ไว้ทางด้านล่าง โอเคนะครับ สวัสดีครับ